สถาบันการศึกษาที่น่าอยู่ โรงเรียนบ้านกุดฮูดูงามสม เป็นสถานศึกษาที่คนชื่นชม ว่าอบรมสอนศิษย์ด้วยหัวใจ ลูกไทยโซ่เหลืองฟ้างามสง่า วิชาการและกีฬานั้นเกรียงไกร รู้รักสามัคคีมีน้ำใจ มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม เราภักดีในชาติศาสตร์กษัตริย์ รู้ประหยัดมันศึกษาเพื่อศักดิ์ศรี ชาวกุดคูยึดมั่นทำความดี เป็นหน้าที่ของนักเรียนบ้านกุดฮู เราน้อมนำปรัชญาพามีสุข หมดความทุกข์สุขทุกคนนั้นพึงรู้ ปรัชญาความพอเพียงบ้านกุดฮู อยู่เคียงคู่กุสุมานสกลนคร
โรงเรียนบ้านกุดฮู สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 ภูมิใจเสนอ สื่อวิดิทัศน์ประกอบการประเมินสถานศึกษา แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2555 โรงเรียนบ้านกุดฮูกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านนโยบาย โรงเรียนบ้านกุดฮูได้กำหนดทิศทางพัฒนาการศึกษาไว้ในโรงเรียน ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านกุดฮูมีแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการ โครงงาน อาทิเช่น โครงการส่งเสริมอาชีพ เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน ได้แก่ กิจกรรมการทำไข่เค็ม การประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ การเลี้ยงสัตว์ การปลูกเห็ด การปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมเหล่านี้ทำให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้จากกิจกรรมดังกล่าวไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีแผนการบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และการจัดแหล่งเรียนรู้ และประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ การได้รับการสนับสนุนจากชุมชน เช่น คณะกรรมการสถานศึกษาได้จัดหาเงินรายได้เพื่อสร้างเวที ศิษย์เก่าได้มอบอุปกรณ์กีฬาและทุนการศึกษาให้แก่รุ่นน้อง ผู้ปกครองร่วมกัน มอบคอมพิวเตอร์ให้กับทางโรงเรียน เพื่อเป็นสื่ออุปกรณ์ในการส่งเสริมการเรียนรู้แก่บุตรหลาน ด้านหลักสูตรการจัดการเรียนการสอน หลักสูตรโรงเรียนบ้านกุดฮูได้จัดหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทุกระดับชั้น เช่น แผนการเลี้ยงปลาในบ่อดิน แผนการเลี้ยงไก่ไข่ แผนการเลี้ยงเป็ดไข่ และแผนการปลูกพืชสวนครัว ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงาน โครงการแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการจัดกิจกรรมแนะแนว การเยี่ยมบ้าน เพื่อติดตามผลแล้วนำผลมาพัฒนากิจกรรมในโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมชมรมกีฬา กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสาและมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ การทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำประสบการณ์มาปรับใช้ในกิจกรรมการเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนงาน โครงการพัฒนาบุคลากรในการจัดการประชุมอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรมีความรู้ แล้วนำผลของความรู้นั้นมาเผยแพร่สู่ผู้เรียนให้มีทักษะการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ ผลการดำเนินกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้สถานศึกษา ผู้บริหาร บุคลากร และนักเรียนมีประสบการณ์ มีความรู้ สามารถใช้และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษาได้อย่างคุ้มค่าผลลัพธ์ในการจัดกิจกรรม เช่น ชนะเลิศในการแข่งขันกิจกรรมเล่าเรื่องตลก ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติที่เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี รางวัลชนะเลิศในการแข่งขันกิจกรรมวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภาค ระดับประถมศึกษาปีที่ 1-3 ที่จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น ด้านคุณธรรมและจริยธรรมระดับจังหวัด ชนะเลิศ ระดับจังหวัด การแข่งขันหมากฮอส และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับภาคที่จังหวัดนครพนม และได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตะกร้อหญิง ระดับอำเภอ เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับจังหวัด ติดตามนิเทศ ให้คำแนะนำ ในส่วนของกิจกรรมและการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านกุดฮูได้ที่ www.school.obec.go.th/kudhu.